ทำหน้าอย่างนั้นหมายความว่ายังไง ทำไมแกถึงยังยิ้มอยู่แบบนั้น
อ๋อจริงด้วยแฮะ ยิ้มอยู่จริงด้วย
ไม่มีอะไรน่าหงุดหงิดเท่ากับคนที่ไม่เข้าใจฐานะของตัวเองอีกแล้วล่ะ ที่แกยังไม่ตายมันก็เป็นเพราะดวงของแกดีเท่านั้นนั่นแหละ บ้าชะมัด
อืม
ทำไมแกถึงยังไม่ตายอีกล่ะเนี่ย
การต่อสู้ที่ไร้การสนทนามันจืดชืด
ว่าว่าว่าไงนะ
เธอคนนี้ไม่มีหัวใจนะสิ แถมเธอยังไม่ตอบคำถามของผมเลย
พูดอะไรของแก โอลิเวียรีบๆฆ่าเจ้า